เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ จะไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่า ผ่อนคลายสบาย แล้วก็ทำใจของเราได้ให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่งนะจ๊ะ ปลดปล่อยวาง คลายความผูกพัน ในช่วงที่ เรากำลังจะเจริญสมาธิภาวนานะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เพราะว่านอกจากจะเป็นที่ เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเราแล้วเนี่ย ยังเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะทั้งหลาย เข้าถึงบรมสุขอันเป็นอมตะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ เมื่อท่านเห็นภัยในวัฏสังสารแล้วเนี่ย ท่านก็เบื่อหน่ายชีวิตของการ เวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏในภพทั้งสาม ไม่ว่าจะเกิดไปเป็นอะไรก็ตาม ล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้น ทุกข์จากแก่จากเจ็บจากตาย จากการพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น เป็นต้น ทำให้ เกิดความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ลำวิไลลำพัน อีกทั้งยังมีกฎแห่งการกระทำ บังคับอยู่ คือกฎแห่งกรรมที่ทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เพราะกิเลสบังคับให้สร้างกรรม และก็มีวิบากกรรมรองรับ ทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละ และก็ไม่รู้ ที่จะหาทางออก จากทุกข์นี้ได้อย่างไร ตั้งแต่ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย หรือรู้ว่าตัวเองรู้ว่ายังไม่รู้ ก็ยังไม่ได้ขวนขวาย ในการแสวงหาความรู้ หรือขวนขวายหาความรู้ ก็ยังไม่พบผู้รู้หรือความรู้เกิดขึ้น ดังนั้นชีวิตจึงมีแต่ความทุกข์ทรมานตลอด ในการเวียนว่ายตายเกิด สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะเห็นภัยในวัฏสังสารดังกล่าว เมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วใจก็จะกลับมาหยุดนิ่ง นุ่มอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ นิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ หยุดนิ่ง อย่างเดียว แม้เลือดเนื้อ จะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ท่านไม่อะไรอาวรณ์แม้กระทั่งชีวิต เพราะมุ่งที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ ใจนิ่งถูกส่วนขนาดนั้นแหละ ก็จะตกศูนย์เข้าไปสู่ข้างใน มันตกไปในหล่นไปในสูญญากาศที่โล่งว่าง แล้วก็มีดวงธรรม ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกบ้าง เหมือนเพชรใสๆหรือยิ่งกว่านั้น จะใส บริสุทธิ์ อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางกับขนาด พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่กับขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ และแต่กำลังบารมี ที่ไม่เท่าเทียมกัน บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ คือลอยขึ้นมา มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีประมาณ ไม่อาจจะบรรยาย ด้วยภาษาใดๆในโลกได้ ให้เข้าใจถึงความรู้สึก ว่าเป็นสุขอย่างนี้เนี่ย เป็นความสุข ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจ ใจที่เกลี้ยงเกลี้ยง ไม่ติด ในคนสัตว์สิ่งของ สิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิต สรรพสัตว์หรือสรรพสิ่ง ใจจะใสๆมีความสุข มีแสงสว่างเกิดขึ้น เป็นความสว่างภายใน ที่สว่างกว่าแสงสว่างภายนอก กลบความสว่างของดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าไม่แสบตาไม่จ้าตา เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือเห็นและเย็นสบายใจสบาย ปรากฏเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ และท่านก็นิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่ง บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรลุด้วยการหยุดนิ่ง และการเห็นก็เกิด เมื่อมองผ่านแสงสว่างภายใน เห็นดวงธรรม ภายใน ตั้งแต่ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ ที่ผุดซ้อนขึ้นมา เรียงไปตามลำดับ ชุดหนึ่งหกดวง ใสๆเชื่อมไปถึงกายภายใน ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็มีกายทิพย์ หยาบ ในกลางกายทิพย์หยาบก็มีกายทิพย์ละเอียด ในกลางกายทิพย์ละเอียดก็มีกายรูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็มีกายรูปภพละเอียด ในกลางกายรูปภพละเอียดก็มีกายอรูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็มี กายอรูปภพละเอียดซ้อนเป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้แหละ ในกลางกายรูปภพละเอียดก็ เข้าถึงกายธรรม โคตรภู ซึ่งมันตัวพระรัตนตรัย เกศดอกบัวตูม ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ในกลางกายโคตรภูหยาบก็มีกายธรรมโคตรภูละเอียด หน้าตักย่อนกว่า5 วานิดหน่อย หน้าตักจะเท่ากับความสูง ในกลางกายธรรมโคตรภูละเอียดก็ เข้าถึงกายธรรมโสดาบันหยาบ หน้าตัก5 วาสูง5 วา แต่ละกายก็จะมีหยาบมีละเอียด กายหยาบก็เป็นมรรคกายละเอียดก็เป็นผล ถ้ากายธรรมพระโสดาบันหยาบก็เป็นโสดาปัตติมรรค ถ้ากายธรรม โสดาบันละเอียดก็เป็นโสดาปัตติผลเป็นคู่คู่กันไปอย่างนี้ เป็นสี่คู่ กลางกายธรรมพระโสดาบันละเอียดก็มีกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบ หน้าตัก10 วาสูง10 วา ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบก็มีกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียด ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีหรือพระสกทาคามี ละเอียดก็ เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี หยาบหน้าตัก15 วาสูง15 วา ในกลางกายธรรมพระอนาคามี หยาบ ก็เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามีละเอียดที่ซ้อนกันอยู่ กลางกายธรรมพระอนาคามีละเอียด ก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์หยาบ หน้าตัก20 วา สูง20 วา ในกลางกายธรรมพระอรหันต์หยาบก็เข้าถึง กายธรรมพระอรหันต์ละเอียด18 กายซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆแต่ละกายก็จะเป็นคู่กันอย่างนี้แหละ มีหยาบมีละเอียด ถอดออกเป็นชั้นๆเข้าไปด้วยหยุด นิ่งอย่างเดียว อย่างสบายๆตั้งแต่เบื้องต้นเป็นพระอรหันต์อย่างนี้แหละ ทั้งถึงกายธรรมราตผล ดวงเกิดแก่เจ็บตายก็ดับหมดเลย เหลือแต่กายธรรมราตผล สว่างไสว ใจท่านก็ล่อนหมดทุกกายไปติดอยู่ที่ตรงนั้นแหละ ใส บริสุทธิ์ ทางมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาเดินกันไปอย่างนี้ นิ่งกันไปอย่างนี้ แล้วก็อารมณ์นิพพาน เริ่มตั้งแต่กายธรรมโคตภู มีอารมณ์นิพพาน เขาเรียกว่าโสภาทิเสสนิพพาน นิพพานในกายธรรม ที่เป็น เครื่องอยู่เป็นสุข ของแต่ละธรรมกาย อยู่ในกลางกายของท่าน เมื่อหยุดนิ่ง ปล่อยกายเข้าไปในนั้น เพราะนั้นทางมรรคผลนิพพานก็ เขาเดินกันอย่างนี้ ฐานที่7จึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากทีเดียว ที่พญามารบดบังนัก ไม่ให้เข้าถึง จึงได้เอาเครื่องกั้นจิต มาปิดบังไว้ ที่เขาเรียกว่านิวรณ์ทั้งห้า ดึงใจออกจากกลางให้ไปติดหมกมุ่นอยู่ ในนิวรณ์ทั้งห้า ตั้งแต่ให้ติดผูกพันในกามฉันทะ ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ เรื่องเพศเรื่องทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาอะไรต่างๆ เป็นต้น จะได้หลุดจากกลาง ไปหมกมุ่นพัวพันอยู่ตรงนั้น ใจก็มืด หลับตาก็มืด เมื่อมืดก็ไม่เกิดแสงสว่าง เมื่อไม่เกิดแสงสว่างก็มองไม่เห็น สิ่งที่มีอยู่ในตัวที่เป็นไปตามความเป็นจริง ไปติดอยู่ในความพยาบาทมองขัดเคืองขุ่นใจ โกรธ ผูกพยาบาท ใจก็จะไปหมกมุ่นอยู่ที่ตรงนั้นแหละก็หลุดจากกลางตรงนี้ ติดอยู่กับข้อความสงสัย สงสัยตั้งแต่เรื่องไม่ควรสงสัยกับเรื่องที่ควรที่สงสัย แต่หาคำตอบไม่ได้ วนเวียนกันอยู่อย่างนั้นแหละ ความเคลิ้ม ความท้อ ติดอยู่ความฟุ้ง เรื่องราวสัพเพเหระ หลุดจากเรื่องที่เป็นสัพเพสาระ ไปติดเรื่องสัพเพเหระ ฟุ้งไปในเรื่องราวต่างๆ ทั้งที่ผ่านมาแล้วก็ตาม ที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตก็ตาม หรือในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ภายในบ้านกระทั่งนอกมา เรื่องทำมาหากินทำมาค้าขาย สนุกสนานเพลิดเพลินเรื่องปัญหาเรื่องแรงกดดันอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น พยายามมาก็เอา ทั้งห้าอย่างนี้แหละ ซึ่งก็คือสิ่งที่ เป็นเรื่องชีวิตประจำวันของมนุษย์ทุกๆคนในโลกก็จะเจอกันอย่างนี้ ไปหมกมุ่นอยู่ตรงนั้นดึงใจให้หลุดจากกลางตรงนี้แหละ ตรึงไปติดตรงนู้น ไปติด เพราะฉะนั้นที่เสียเวลามาก ในการที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้ เป็นภพเป็นชาติทีเดียว คือเกิดแก่เจ็บตายฟรีไปอย่างเงี้ยนับครั้งไม่ถ้วน วนเวียนกันไปอย่างนี้แหละ ตั้งแต่ มีกายมนุษย์ยิ่งถ้าไม่ได้กายมนุษย์เป็นกายของอบายก็หมดสิทธิ์คิดเรื่องนี้เลย ถ้าเป็นชาวสวรรค์ก็โมแต่เพลินในเทวโลก ก็วนๆกันอยู่อย่างนี้แหละ หลุดไป พยายามมารตรึงไปติดตรงนั้น จึงไม่ พบแสงสว่างภายใน ใจก็วิ่งไปตามความทะยานอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ในสิ่งที่ไม่ควรอยาก ใจจึงไม่หยุด เมื่อไม่หยุดก็ไม่สว่าง เมื่อไม่สว่างก็ไม่เห็น ไปตามความเป็นจริงในสิ่งที่มีอยู่ในตน ไปเห็นทางมรรคผลนิพพาน จึงเป็นเป้าหมายของชีวิต เพราะใจไปติดอย่างนั้น นับภพนับชาติไปทั่วทีเดียว เมื่อมีการมาเกิดขึ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ท่านก็สอนให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่ไปติดนั้นมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันไม่มีสาระแก่นสารอะไรของชีวิต หมดเงินตราเวลาอารมณ์ไปเปล่าๆกับสิ่งเหล่านั้น แถมเจอวิบากกรรมเข้าไปอีก เพราะนั้นก็ให้เลิกอยากลาอยากออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป ไปตามศีลสมาธิปัญญา นำใจที่อยากนั้น มาหยุดนิ่ง อยู่ภายใน และก็เห็นไปตามลำดับดังกล่าว เราเป็นชาวพุทธ มีบุญมากที่เกิดในบุญญาเกต ในความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีโอกาสดี กว่าเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายที่จะได้ศึกษา คำสอนที่จากท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม ทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งบรรลุ ทำได้ แล้วก็มาสอนพิสูจน์ได้ด้วยเหตุด้วยผล โดยตนเอง มีบุญ มากที่เป็นชาวพุทธ แต่ว่า ไม่มีวาสนาเพราะไม่ให้โอกาสตัวเองเนี่ย มาศึกษาเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และลงมือปฏิบัติพัฒนาตัวเอง ให้เป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าเป็น ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้า ท่านทำอย่างไรแล้วเราทำอย่างนั้น ซึ่งก็จะต้องศึกษาจากคำสอนของท่านนั่นเองแหละ เพราะเราเกิดมาไม่ทันท่าน แต่ทันคำสอนของท่าน ก็ประดุจท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ แต่ถ้าให้ เวลาของชีวิตผ่านไปด้วยสิ่งที่ไร้สาระ ชีวิตก็จะสูญเปล่า ว่างเปล่า แล้วก็วนเวียนกันไปอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าให้โอกาสกับตัวเอง หันกลับมา สู่ภายในนำใจมาอยู่กับเนื้อกับตัว ใจที่แตกกระเจิดกระเจิงเอามาติดไว้ที่กลาง ก็จะเห็นไม่ตามความเป็นจริง ให้ลูกทุกคน ตั้งใจฝึกใจให้หยุดนิ่ง เดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาใจกลับเข้ามาสู่ลูกชีวิต เข้ามาสู่คลองแห่งธรรม ให้ถูกทำนองคลองธรรม เพื่อใจกลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายในที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ว่าเรายังไม่เข้าถึงปฐมมรรคหรือดวงธรรมใสๆดวงแรก แล้วก็ผูกใจติดไว้ที่กลางกายก่อน โดยการกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ นึกถึงภาพ ภายใน ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจของเราไปก่อน ให้เรานึกถึง เพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสๆหรือก้อนน้ำแข็งใสๆกลมครอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ อยู่ที่กลางท้องของเรา ในบริเวณที่เรามั่นใจว่า ตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็ค่อยๆนึก ง่ายๆสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอ ด้วยการประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆให้ลูกแต่ละคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ